เวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดใดเลยมาโลมเล้าเอาไปพนอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อ กลัวเสียนักกลัวคำป้อยอ กลัวน้ำตาหล่อรินสวง หมู่เฮาชาวเหนือ อย่าไปเชื่อเชียวหนอคำชาย เดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตาย เปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้เฮาเปิ้นคงทิ้งเราน้ำตาไหลร่วง หากหลงลมคงโดนหลอกลวง ช้ำสวงเหมือนดังบัวบาน บ่าวชาวเหนือ อย่าไปเชื่อเชียวหนอคำชาย เดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตาย เปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้เฮาเปิ้นคงทิ้งเราน้ำตาไหลร่วง หากหลงลมคงโดนหลอกลวง ช้ำสวงเหมือนดัง บัวบาน ผ่านไปแล้วนะคะท่านผู้ฟังคะ เพลงกุหลาบเวียงพิง ที่แต่งโดยคุณป้าวงจันทร์ไพโรจน์ร้องโดยนักร้องที่ยังไม่มีค่ายสังกัดเลยนะคะ ก็คือ ป้าเปิ้ลเชิญชม เปิ้ลณพนมสารคามนี่เองนะคะ วันนี้ได้ร้องคาราโอเกะ ของตัวเองเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ อันนี้เป็นเทปประวัติศาสตร์เลยนะคะ ท่านผู้ใดได้ชม ท่านก็จะมีโชคมีลาภค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ